สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา ฟาร์มเงินนะครับ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ผมจะซื้อเจ้านี่นะครับความจริงผมฟาร์มตั้งแต่แรกแต่ตอนนี้ เก้าร้อย นะครับ นี่ครับ เออนุ่นไททันครับ นั่นนะครับไททันนะครับ เฮ้ย โคตรน่ากลัวท่านผู้ชม มา ผมจะใช้สูตรที่ผมสอน จน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ซื้อซื้อเจ้า นั่นเลยนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มาวางบล็อก บล็อกนะครับ อืมครับ โอเคครับ แล้วก็ บล็อกกาวนะครับ โอเคครับ มา ไป แป๊บนึงแป๊บนึง เล่นยากเล่นยาก ต่อผิดพลาดนิดนึง เล่นยากเกิน แหลกๆหน่อยนะครับ เล่นยากครับ เล่นยาก มา ด่านน้ำผึ้งนี่ผมซวยแน่นอน ด่านคาวบอยนะครับ แป๊บนึง อันนี้คือ อี พี สองนะครับ ผมนึงบอกเลย ด่านน้ำผึ้งอย่าง หัวร้อนเลยนะครับ โอ้โห โหโห อึดครับ อึดครับ ด่านนี้ก็อึดครับ แหลก แถมแหลกด้วยครับ แถมแหลก ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ นี่ครับ ไม่ได้ครับ แต่อย่างน้อยก็ได้มาหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ นี่ครับ โอเค ได้มาห้าสิบกว่าๆนะครับ รับเลย เก้าร้อยแปดสิบแล้วครับ ผมทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะมันแหลกเกินนะครับ โอเค เริ่มเน็ตเริ่มดีละ แล้วมันก็แหลกเหมือนเดิมเลย เซิร์ฟน้ำ เซิร์ฟนี้มีน้ำผึ้งเล่นยากมากเลยนะครับ แล้วก็แหลกด้วย ไป โอ้ยกระโดดสูงเกิน ผมไม่ได้จะกดกระโดดสูงขนาดนั้นนะครับ โอ้ยออกแมป แล้วมันไม่บินให้นะครับ แหลกเกินครับ เคด่านเมื่อกี้ก็ผ่านไปเลย มาละ ไปก็ด่าน โคตรยากเลยนะครับ มันแหลกด้วยซ้ำไป เข้าเขตยากละท่านผู้ชม เคขีดยิ่งยากเลยนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ก็แถมแหลกเลย มันชอบแหลกครับ อ๋ออ๋ออ๋อแหลกแล้วมันไม่บินให้ครับ ดูดี นี่ครับ ผมก็ไม่รอดเลยครับ แหลกแบบโคตรแหลก แหลกแบบ อืม ไม่อยากจะพูดเลยท่านผู้ชม โอเค เก็บเงินถึงหนึ่งพันแล้วนะครับ เหลือห้าร้อยนะครับ เราต้องไปแบบแหลกๆนะครับ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกับ เจออีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เซิร์ฟ เซิร์ฟนี้มีด่านยากนะครับ แป๊บนึง เอ่อ ตอนนี้ผม เอ่อ ตอนนี้ผมก็มาใช้อีกแอปหนึ่งนะครับ เพราะว่า อีก เป็นแอปนะครับ แอป M นะครับ เมื่อกี้ใช้ ผมใช้ ใช้แบบที่ถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้แอป M บ้างนะครับ เพราะแอปถ่าย เอ่อ ที่ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเล่นเกมนี่แหลกเกินนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้แอป M มา แป๊บนะครับ อืม ป๊อปมันหายไปไหนละ นี่ไง มา ด่านนี้ก็มีน้ำผึ้งเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เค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 เอออึบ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 กลับไปก่อนกลับไปก่อน มันต้องได้เงินเยอะ ข้ามแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอน นิดนึง รอให้ลูกบอลหายก่อน ลงมา แล้วก็รอให้ลูกบอลหายก่อนนะครับ โอเค โอเค ไม่ต้องหลบละ มา ไป มาถึงแล้วนะครับ นี่ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเค แป๊บนึง yes ไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้กี่บาท ขอให้ได้ถึงร้อยหรือว่าเก้าสิบก็ได้นะครับ ก็จะได้เล่นทีละรอบ ตอนนี้น่าจะเล่นเล่นอีกทำอีกแค่เจ็ดแปดครั้งกว่าๆมั้ง เพราะบางครั้งก็มีผิดพลาดเงินก็น้อยนะครับ นี่ครับ รอบนี้ก็แปดสิบเก้านะครับ ถือว่าดีอยู่ เกมมีหนึ่งร้อย มีหนึ่งร้อยเซนนะครับ แต่แอปนี้ก็ใช้ติดติดขัดขัดๆนะครับ แต่ยังดีกว่านั้นนิดนึง เดี๋ยวผมขอไปทด เดี๋ยวผมทำคลิปนี้เสร็จผมจะไปทดลองความแหลกว่ามันจะไม่แหลกอีกไหม เพราะผมเพิ่งถ่ายแรกๆเมื่อที่ผมสอนทำบั๊กนั่นก็ไม่แหลก ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก็ไม่แหลกนะครับ แป๊บนึง เฮ้ยแป๊บนึงเก้าเก้าเก้า ลืมเลย ติดลำตัว ไปต่อนะครับ ไปต่อ ผมใช้สูตรนี้เพราะ ไม่รอช้านะครับ เพราะใช้สูตรเรือปกตินี้มันก็ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันก็ช้าเกินไปนะครับ สูตรนี้เนี่ยแหละ เร็วแป๊บเดียวก็ไปถึงแล้วนะครับ ชอบมากเลยสูตรนี้ เป็นสูตรที่ ชอบเหลือเกิน โอเคดันออกไป จะรอดไหมไม่รู้นะครับ แป๊บนึงมันบินขึ้นนะครับ ได้ต่ำลงลงก่อน ไป แค่ด่านน้ำผึ้งก็ยากอยู่นะ แต่ด่านเพชรเนี่ยแหละ ยากมากเลยท่านผู้ชม โคตรยาก อ้าย เจ็บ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 อ้าว โอเคมันรอดครับรอดครับ ไปไปไป เย้ โอเครอบสองก็ได้แล้วครับขอให้ได้เป็นร้อยนะครับเพราะว่า ผ่านประตูมาหลายอันอยู่ หรือว่าเก้าสิบเจ็ดมากกว่าก็ได้ มา ได้มาหนึ่งบล็อกนะครับ โคตรดีใจเลย ไป ได้เท่าไหร่นะครับ เฮ้ยได้หนึ่งร้อยห้าว่ะ ดวงดี ผ่านทุกด่าน
黑色东。
นี่ครับ เอ้มีอยู่หนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบหกแล้วนะครับ
黑当场下载。
นี่ครับ เอ่อ ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือมุ่งหน้าไปแบบนี้ตลอดเวลา จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ซื้อเจ้าสีนั่น มาลองดู ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างครับ ต่อเลย เฟียวครับ เฟียวครับ บินขึ้นครับ บินขึ้นครับ อย่าแบบนี้สิ บินขึ้นทำไม อ๋อ ผมกระโดดรัวเกิน บินลงครับ โอ้โห ด่านนี้มีอะไรวะ ค้อน ลงหนัง ลงหนังใช้ค้อนด้วยเหรอ อะไรเนี่ย ลงหนังอะไรใช้ค้อนเนี่ย เคด่านคาวบอย คุณตีนสุดละท่านผู้ชม ลด ลดต่ำ ต่ำลง โอเค Let's go ด่านเพิ่งมีด้วยเหรอ โอเค โอ้ยโคตรเสียวครับท่านผู้ชม yes รอดครับ ขอให้ได้ร้อยหนึ่งครับ เก้าสิบก็ได้ ผมต้องการเก้าสิบกับร้อยหนึ่ง มันเป็นของขวัญของผม ชึบ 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 โอเค เย้ มา yes ได้บล็อกมาเพิ่ม สูตรนี้ดีละสูตรผม แต่ผมมีแนะนำให้สูตรหนึ่ง แต่ผมยังมีเจ้าอันหนึ่งยังไม่พอนะครับ เป็น เป็นอันเนี้ย อะไรวะ โอเค ได้หนึ่งร้อยห้า เป็นเจ้านี่ครับ ยังมีไม่พอนะครับ มีไม่พอครับ โอเค ไปต่อนะครับ อีกแค่สองรอบนะครับ สำเร็จแล้ว นี่ครับ อีกแค่สองรอบ นี่นะครับ สองรอบ โอเค ต่อ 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 ท่านผู้ชม มุ่งหน้าครับ แป๊บหนึ่ง เอาอันนี้หรือว่าอันนี้ดี อันนี้หรือว่าอันนี้ดี เอาอันนี้ก่อน ไม่ไหวหรอก อันนี้ก็ต้องสิบรอบกว่าๆหน่อย โอเค ทำอันแรกให้ได้ก่อน ทำไปเรื่อยๆจนถึงอันสุดท้ายเลย มา Let's go เหมือนเดิม กระโดด โอเค ด่านนี้ รอบนี้น่าจะได้น้อยกว่า เก้าสิบ แหละ เพราะมันบังคับยากหน่อยนะครับ น่าจะได้ เก้าสิบเจ็ด กว่าๆนะครับ อืม ก็ว่ามันจะมันเป็นด่านที่บอกว่าคนว่ายน้ำไม่ได้ เพราะมันมีก้อนหินแหลมๆ โอเค let's go มา รอบสุดท้ายนะครับ รอบนี้เสร็จแล้วก็รอบสุดท้ายนะครับ มีคุณขอมาอยู่นะครับ พาเขามาอยู่เลย แป๊บนึงนะครับ โอเค แป๊บ ได้ไหม yes อู้ว้าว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 ยี่สิบห้าบาท โอเค ทั้งหมดนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยห้า เหมือนเดิมนะครับ เพราะก็รอดเหมือนกัน โอเค โห ลูกน้องผม โห ลีฟเลิฟ เก้าแปดสอง ลีฟแอด อ๋อ รู้ละรู้ละ นี่ชื่อ ดิวอะไรก็ไม่รู้นะ จะชื่อรีดเดอะบินด้าเลยไหมไม่เอาไม่เอา เป็นแอนบ็อกฟุตนะครับ คนเยอะแล้ว ทำยังไงดี เดี๋ยวเขาจะกดเริ่มทำยังไงวะ เอ้ย ต้องรอราชาอย่างผมสิครับ เพราะผมเป็นเจ้าของ เจ้าของเกาะ มีลูกน้องขอมาอยู่นะครับ ผมก็ต้อง ลูกน้องผมก็ต้องรอผม แต่ไม่รู้จะรอไหม เพราะ อะไรเหรอ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย ทำเหี้ยอะไรของพวกมึง ผมต้องยอมแพ้นะครับ คำตอบก็คือใช่เลยครับ ใช่เลยครับ ให้พวกนั้นไปก่อนแล้วผมก็จะได้สร้างชิวๆ โอเค แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมา แล้วรอบรอบนี้ผมจะล้างแค้นผู้ชายคนนี้เลยครับ ไม่รู้จะล้างแค้นได้ไหมครับ อืม ใครทำเนี่ย ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้หรอก จะไปล้างแค้นทำไม เป็นต้องสองคนนั้นแน่ๆเลย ช่างมันเถอะ ปล่อยพวกแกไป ผมก็เหลือตาสุดท้ายแล้วครับ ถึงเวลานะครับ ครั้งสุดท้ายในนี้เงินผมจะหมด ไป หนึ่ง อ๋อใช่ กดเริ่มเลย yes ขอบคุณมาก พวกเขาออกเกมกันหมดเลย เราไม่ได้ออกก็ไม่รู้นะครับ เขาไปอยู่ต่างสีละ แล้วก็เหลือผู้ชายคนหนึ่งเลย แล้วเขาก็ไปอยู่ต่างสีเหมือนกันนะครับ ดีเลย อยู่คนเดียว ชิวๆครับ มามามา ด่าน ด่านพึ่งนี่ อืม มันต้อง please the bumblebee แบบยังยากเลยท่านผู้ชม เสียว เสียวครับ เสียวครับ พึ่งระเบิดเป็นด้วย อะไรวะ เฮ้อ มันดูด เพิ่งรู้มันดูดเป็นด้วย อ๋อ ไอเอเลี่ยน แกดูดฉันไป ผมจะ ผมฉัน ช่างมันเถอะ ไม่ต้องไป เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น เพื่อนเราคือ มาแล้ว จบคลิปนะ Yes
ก็ไม่ไปโรงเรียน
ไป ได้เท่าไหร่ครับ ครับ นี่หนึ่งร้อยห้าครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด กดติดตามผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
ทำไมไม่ไปโรงเรียนเหรอ?